ผู้เรียนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ในเรื่องของ Excellence Language และ Smart Digital เพื่อให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทั้งด้านภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และก้าวทันเทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งในงานจะจัดให้มีการแข่งขันทักษะวิชาชีพ วิชาชีพพื้นฐาน การแข่งขันกีฬา ฟุตซอล วอลเลย์บอล เปตอง พัฒนาหลักสูตรการสอน ซึ่งมีสถานประกอบการที่มาร่วมลงงานในวันนี้ พบปะกับสถานประกอบการ และก่อนที่จะลงนามความร่วมมือดิฉันก็อยากจะให้ทุกสถานประกอบการทุกหน่วยงานนะคะที่ ได้รับเด็กของเราไปฝึกงานบ้างนะคะเด็กที่ไปเรียนศึกษาต่อก็เด็กของเราขาด คุณสมบัติในด้านไหนอ่อนในด้านไหนเรา
เปลี่ยนแปลงไวมากจนเรา ตั้งตัวไม่ทัน นะครับแล้วโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีต่างๆจะเข้ามาไวกว่าที่เราคิด เราจะเห็นว่า โทรศัพท์มือถือ แค่นั้นเอง ทำมาตอนนี้ระบบ 5G มีแพลตฟอร์ม 5G ปรากฏว่าเราเมืองไทยเราบอกว่าเรา